วันที่เก้า กุมภา แรมสิบห้าค่ำ เดือนยี่มันเดือนสอง ปฏิทินมองไม่ค่อยชัด จุดเทียนบูชาไฟบูชาสัญลักษณ์ของวันศีล อ้างถึง แปดค่ำสิบห้าค่ำตามปัก เราชาวพุทธถือวันศีลเป็น เครื่องระลึกนึกถึงพระรัตนตรัย คิดถึง สิ่งที่จะพึงกระทำคือเสขบุคคลอย่างเราชำระชะล้างมลทิน มลทินที่อยู่กับเรา มันไม่หมดไป จากการอยู่ได้หลายวัน มีชีวิตอยู่หลายๆวันแล้วมลทินจะหมดไปหมดไปอันนั้น นอกจากไม่หมดแล้วบางครั้งก็ยิ่งพอกพูนเข้าไปอีก พอกพูนเพิ่มพูนจนหนาเตอะ เพราะมันไม่ได้อยู่ที่กาลเวลา อยู่ที่ความสำนึกเห็นโทษ เห็นโทษของความเป็นจริงตามความเป็นจริงว่า กงจักรปาดประหารบั่นทอนความ สมปรารถนาของบุคคล ตัวจักรกงจักรมันทำหน้าที่บั่นทอนอยู่ตลอดเวลา หาความอุดมสมบูรณ์หาความ สมปรารถนาของสัตว์ของบุคคลไม่มีมันตัดรอนปัดไม้ปัดมือไม่ให้ได้ดังใจ นั่น นั่นเรียกว่าความเป็นจริง บุคคลก็คือเขาคือเรา เขาคือเขาเราคือเรา เขานั้นไม่มีปัญหาเราน่ะปัญหาอยู่ที่เรา ถึงว่าทำอย่างไรเราจะอยู่ดีมีสุข จะอยู่ดีมีสุข สุขติสุขโตที่เป็นศีลเป็นพร เป็นความนิยมชมชอบในคำพูดในการได้ยินได้ฟัง อย่างเช่นพระองค์ท่านสุคโตโลกวิทู พระองค์ท่าน เป็น ศาสดาจารย์นั้นเป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดีเป็นผู้มีโชค สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควา พระองค์ท่านเป็นศาสดาจารย์ของทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นะคิดดูสิ นะครับว่าบรมครู ศาสดามหาศาสดา รู้แจ้งแทงทะลุโปร่งไปหมด ในเหตุแห่งสุขเหตุแห่งทุกข์ ไม่มีส่วนใดที่ปิดบังพระทัยของพระองค์ท่านได้ในวัตรัสรู้ เริ่มตั้งแต่ เบื้องต้นที่พระองค์ท่าน เกลือกลั้วพัวพันมากับมันเรียกว่าธุลี ราคะคิโทสัคคิโมหคินา ฟืนไฟสามกองนี้เผา รมกลุ่มรุมพระทัยของพระองค์ท่านมาตลอด แต่ไม่ได้ เคย รู้เคยเห็น มีแต่ ระแวงสงสัยตามวาระที่พิจารณา นั่นแหละผลสุดท้ายความละเอียดของสติปัญญาก็เท่าทันกับกลลวงมายาของ กิเลสตัณหาอาสวะ อาสวะที่มันเป็นเครื่องดองในสันดานของสัตว์ของบุคคลอยู่ที่พระทัยของมหาบุรุษของพระองค์ท่าน ก็เป็นเครื่องดองเหมือนกันกับ พวกเราเป็น อย่างที่พวกเราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันดองเครื่องดองก็คือทำให้มึนเมา ท่านเปรียบเทียบว่า อาสวะ ก็คือเครื่องดอง โถดองภาชนะดองมันดองอะไรมันดองที่ ความเป็นจริงของสัตว์สังขารเกิดแก่เจ็บตายล้วนแต่เป็นอุปการะอุปกรณ์เป็นภาชนะ เป็นภาชนะดอง <coughs> ดองจิตดองใจของเรา เคย สิ้นสุดยุติกระบวนการหลอกลวงกัน ทำให้เราเมาในเพศเมาในวัยเมาในความเป็นอยู่เมาในรสยศถาบรรดาศักดิ์ ฐานะเพศวัยทำให้เมาทั้งนั้น นั่นเรียกว่าเครื่องดองในสันดานมันอยู่ในสันดานอยู่ ก้นบึ้งของหัวใจนั่น เว้นเสียแต่มีผู้มีวิริยะอุตสาหะภาคเพียรมีสติมีปัญญาตั้ง หน้าตั้งตาพินิจพิเคราะห์พิจารณาดูความเป็นจริงที่อยู่กับเรา สิ่งที่ปรากฏชัดอยู่กับเราก็คืออาการ มันเป็นมายาภาพเมียเป็นอาการมันไม่ สนิทใจนั่นเห็นไหม ผู้ที่มีความระแวงแคลงใจอย่างพระ โพธิสัตว์เจ้า พระบรมโพธิสัตว์ท่านท่านแคลงท่านคลางแคลงใจว่ามีเกิดมันต้องมีไม่เกิดบ้างสิเห็นไหม เกิดแก่เจ็บตายมันต้องมีไม่เกิดบ้าง เกิดมันยังมีแล้วไม่เกิดมันต้องมีเหมือนกันเพราะกลางวันยังมีกลางคืนยังมี ฝ่ามือมีหลังมือมีอันนี้มีเกิดต้องมีไม่เกิด พระองค์ท่านถึงระแวงแคลงใจว่าเกิดอย่างเป็นอย่างทุกวันนี้ คนนั้นเกิดคนนี้เกิดก็ยกไว้แต่ปัญหาคือความเราก็ตามมาเกิดแล้วก็จะตามไปตาย วนอยู่อย่างนั้นเรียกว่าวัฏวน หาข้อสรุปสิ้นสุดยุติไม่มี นั่นแหละเกิดความ ปริวิตกเลยปณิธานมุ่งมั่นภาคเพียร ดูอยู่เรื่อยๆแต่ยังไม่ได้ความถึงความเข้มข้น แต่ก็ได้ดู ย้อนกลับไปดูพระ จริยวัตรที่พระองค์ท่านบำเพ็ญในภาระต่างๆในพระชาติสุดท้ายนั่นแหละ เกิดขึ้นมาก็เกิดขึ้นมาท่ามกลาง หมู่เหล่าที่มีความ ดีงาม มีความดีมีความงามอยู่เป็นพื้นเพราะมีจริยวัตรของคำว่าราช ราชา พระองค์ท่านเกิดขึ้นภายใต้เศวตฉัตร พร้อมที่จะเป็นพระราชายิ่งกว่านั้นพวกพระมราจารย์ยังมาทำนายทายทักว่าพระองค์ท่านจะเป็นถึงพระเจ้าจักรพรรดิราช ขอให้ได้ครองราชย์เถอะโอกาสที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีอยู่สูง แต่ถ้าเบื่อหน่ายถ้าออกบวชแล้วไซจะต้องเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นจอมปราชญ์ อุบัติขึ้นในท่ามกลางของ ปกติคือมนุษย์คือสัตว์ เป็นธรรมชาติธรรมดาแวดล้อมติดสอยตามพระองค์ท่านมาอย่างเช่นตามกล่าวถึงคำว่า ประวัติพุทธประวัติที่พระองค์ท่านอุบัติขึ้นเรียกว่าเกิด ผู้ที่เกิดพร้อมกันก็มีเรียกว่าสหชาติ ซึ่งเป็น มิตรไมตรีมิตรสหายของท่านมาพร้อมกันก็คือขุมทองสี่มุมเมืองโผล่ขึ้นมาผุดขึ้นมา ไม่ได้ไปทำเหมือง เงินเหมืองทองที่ไหน ขุมทองมันผุดขึ้นมา ปุกลาธิฐานถ้าจะเทียบเป็นธรรมาธิฐานก็คือ โอกาสที่จะ เจริญรุ่งเรือง มี ขุนพลแก้ว ช้างแก้วม้าแก้วคลังแก้วนายพันนายคลังขุนคลังแก้ว นี่ถ้าจะว่าไปขุมทองก็เปรียบเสมือนขุนคลัง เปรียบปลุดดังขุนคลังเปรียบเสมือนดังว่าผู้ที่หา สมบัติเข้าสู่ท้องพระคลัง นั่นเรียกว่า เป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นผู้มีโอกาสตักตวงหาสมบัติมหาสมบัติเข้าคลัง หลังจากนั้นก็จะ ก็ได้ เรียกว่าสาชาติ ผู้ที่เกิดมาพร้อม ผลักดันกันขึ้นมาเป็นอุปการะแก่พระองค์ท่าน อย่างเช่นขุมทองสี่มุมเมือง ชนะคันธกะผู้เป็น ผู้ทุกข์ผู้ยากมา ชนะก็เป็นนาย ท้าย นายท้ายเรือนาย ควานช้างนาย อุปถัมภ์อุปถากกันมา เคยติดสอยให้ตามกันมาในทางองครักษ์ส่วนพระองค์ท่านที่ว่าชนะพร้อมด้วยม้ากันทกะ อันนี้ก็เกิดมาพร้อมกัน ชนะกันทกะขุมทองสี่มุมเมืองแล้วก็ นันทะ อุปถัมภ์อุปถาก นั่นแหละก็เกิดขึ้นมาเป็นความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมเหมือนตระเตรียมไว้ ถ้าความจริงแล้วต่างอันต่างมาแต่ มาประสบพบเห็นเพราะคำว่าพุทธานุภาพที่อยู่ภายในพระทัย ตอนนั้นยังไม่ใช่พระพุทธเจ้าแต่เป็นเพียงก่อน พระทัยที่ มีความเพียบพร้อมด้วยบุญญาธิการของพระบรมโพธิสัตว์ ที่อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมแล้ว ถ้าจะเปรียบเหมือนศาสตราวุธหรือเครื่องประดับหรืออะไรต่างๆก็มินเมที่จะสำเร็จแหละ รอ ทุ่มอีกสักตั้งหนึ่งถ้าจะเทียบกันอย่างนั้น อันนี้พระองค์ท่านมาภายใต้เศวตฉัตร พระเจ้าบิดาสุโธทนะสิริมหามายาเป็นพระราชมารดาของพระองค์ท่าน จากนั้นก็ทำการที่วงคตไปตั้งแต่ยังเยาว์ เสด็จเถลิงถวัลย์อยู่บนดาวดึงโลกสวรรค์นน เป็นเทพธิดารอการมาโปรดของพระองค์ท่าน อยู่ชั้นดุสิตอยู่ชั้น อะไรนั่น นั่นแหละเรียกว่า ความพร้อมของมหาบุรุษพร้อมขนาดนั้นก็ยังไม่ใช่พระพุทธเจ้า คิดดูสิอย่างเราท่านทั้งหลายก็ทั้งอย่ามางอมืองอเท้าอย่ามาท้อแท้อย่าไปคิดว่ายากดีมีจนมาเป็นอุปสรรค สิ่งเหล่านี้มีอยู่ประจำทุกคน ฐานะเพศวัยยากดีมีจนอยู่กับความ เกิดของคนเกิดขึ้นมาย่อมประสบพบเห็นสิ่งเหล่านี้ มา กลัวมากล้ากับสิ่งเหล่านี้เดินไม่ไม่มีทางก้าวเดิน เอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่อง พินิจพิเคราะห์พิจารณา ว่าเรามีอุปความพร้อมขนาดนี้เรามีอุปการะคือเครื่องอุปถัมภ์ค้ำชูขนาดนี้ยังเรายัง ไหวเผยบกพร่องตกระกำลำบากยังเดือดร้อนวุ่นวายระส่ำระสายทุกวันนี้เพราะความไม่พอความไม่พร้อม นะขนาดมีประมาณนี้มีเครื่อง ประทับประทัง ไม่เหมือนความเป็นดิรัจฉานเขาไม่มีที่พึ่งอย่างเช่นอยู่ภายใต้ ความแห้งแล้งอย่างนี้ อยู่ท่ามกลางความแห้งแล้งหาความ ชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์จากธรรมชาติไม่มี เป็นร้อยปีฝนก็ไม่เคยตกอย่างนั้นน่ะอะไรจะเป็นความสมบูรณ์มีแต่ความแห้งผาก พร้อมที่จะแผดเผาเผาไหม้อยู่กลางทะเลทรายรุ่มร้อนเร่าร้อนขนาดไหนอันนี้แค่โลกมนุษย์ โลกของสัตว์เดรัจฉานก็เป็นได้ขนาดนี้โลกของเดรัจฉานโลกของเปรตโลกของผีโลกของยักษ์ของมารเรื่องของพวก ชั้นต่ำลงไปยิ่งหนักแต่ไม่ทำถึงกับตาย เพราะกรรมจะคอยดูแลรักษากรรมคอยอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ให้ตายเพียงแต่ให้ทรมาน ทรมานด้วยความ ทุกข์เห็นเป็นภัยจากเหตุแห่ง ปัจจัยที่ได้รับตอนนั้นอย่างเช่นหนาวเย็นเย็นเช่น ทุกข์ต่างๆนานานั่นแหละคือเครื่องอำนวยความทุกข์ สัตว์โลกคือเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานพวกนี้จะไม่มีรู้นะจะไม่รู้ รู้ตั้งแต่ ทุกข์แล้วก็อยากจะให้ทุกข์หมดไปมันไม่ได้หมดไปเพราะความอยาก มันให้ผล ให้ผลเร่าร้อน ที่รับผลก็ต้องทนกล้ำกลืน โดยที่ว่าหาทางเยียวยาไม่มีเพราะโอกาสที่ให้เยียวยาเขามี อย่างเช่นก็ทำความผิดเขาให้เยียวยาก็คือสารภาพผิด นี่ดันทุรังไปจนกระทั่งจำนนต่อหลักฐาน เขาก็จะตัดสิน ก่อนที่จะตัดสินก็อ้าวยังมีโอกาส ยังมีโอกาสรับเห็นไหม รับผิด ขนาดเขาจะตัดสินเขามี ข้อมูลหมด ไม่รับผิดเขาก็จะตัดสินผิดยกความผิดให้เพราะเขามีหลักฐาน ประจักษ์พยานหลักฐานพยานมันชัด ผู้พิพากษาจะบัญชาการลงมาแล้ว นั่นแหละจำเลยยังสำนึกผิดเขายังให้ ยกเป็น เครื่องต่อรองได้อีกนะเห็นไหม หมดทางไปแล้วเพิ่งมาสำนึกผิดเพิ่งมาสารภาพผิด ผู้พิพากษาซึ่งเครื่อง ความเป็นธรรมก็ยัง บัญชาการลงมาว่าเออในเมื่อสำนึกผิดแล้วโทษ โอกาสโทษหนักโทษกลายเป็นโทษเบา โทษเบาก็เลยกลายเป็นโทษ เบาวิวลงไปอีกจนกระทั่งกลายเป็น โมฆียะ โทษจองจำก็ รอลงอาญาเห็นไหม การจากการสำนึกผิดในตรงข้ามกันไม่สำนึกผิดยิ่ง ทำให้ศาลลำบากใจ ต้องไป สืบเสาะหาประจักษ์พยานมาเพื่อที่จะ หาความจริงให้ปรากฏ ในเรื่องของโลกสมมุติมันยุ่งยากแต่เรื่องของ วัฏสงสารนี่ไม่ได้ยากอย่างนั้น ไม่ได้มี อะไรมันเป็นแค่สมมติฐาน ธรรมาธิฐานก็เป็นไปออกจาก จิตจากใจ มันสุมสู่ภายในสวง นรกหมกไหมนรกสุมสวงมันสุมอยู่ในสวงนะเห็นไหมล่ะยังไม่ตายมันก็ตกนรก ตกนรกภาค ดิบๆนี่แหละ ถึงขั้นจะไป ก่อกรรมทำเผนเพิ่มขึ้นมาอีกได้อย่างสะดวกสบายเพราะไม่สำนึกผิด พร้อมที่จะ สร้างความ เดือดร้อนและสัมสายให้ สังคมที่แท้เจ้าของนั้นและสัมสายก่อน ไม่มีความเป็นระเบียบก็คือจิตใจว้าวุ่นขุ่นมัวไม่มีมโนสำนึกว่าเจ้าของเป็นผู้เป็นคน จะไม่รู้ตัว เวลามันแผดเผาเวลามันเผาไหม้ เพราะมันไม่ได้ไปเผาที่อื่นมันเผาที่ สถานที่เผา ผู้ได้รับความร้อนจากการแผดเผาคือบุคคลไม่พ้นถึง คนก็มาเกี่ยวข้องนั่นแหละ ถ้ามันตายแล้วพวกเราเนี่ยตายชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งไม่รู้ว่ากี่เที่ยว ตาย ก็คือหมดสภาพที่จะทรงอยู่นั่นเรียกว่าการตาย ตราบใดที่ยังมีสภาพที่ทรงอยู่ก็เรียกว่ายังเป็นอยู่ยังมีโอกาสแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนพฤติกรรมเจ้าของจาก การสมาทานร้องขอมาเป็นความความรู้ มาเป็นเครื่อง ปัดเป่า เครื่องบรรเทาความ ยากลำบากที่อยู่ภายในจิตในใจเบื้องต้นทำไปทำไปเกิดความจำนิชำนาญเบาบางบอบบางทำได้ง่าย นั่นแหละเรียกว่าธรรมะมีกำลังธรรมะที่ครองจิตครองใจนั้นมีกำลัง ไม่เหมือนกิเลสมีพละกำลังแก่กล้าสามารถที่จะต้านทานเจ้าของจากพละกำลังเจ้าของจากนั้นก็ เลยไปกับมีโอกาสอะไรไปสู่ความพ่ายแพ้เพราะอะไรเพราะวัฏจักรมันวนอยู่อย่างนั้น เป็นงูจึงห่าง เบื้องต้นเข้มแข็งอยู่ คิดอะไรพูดอะไรทำอะไรก็เป็น เหมือนเทวบันดาลเพราะอะไรเพราะความฉลาดปราดเปรื่องเก่งกล้าสามารถ จะเก่งจะฉลาดขนาดไหนพอถึงวาระที่จะ ลงโทษลงทัณฑ์ก็เหมือนโง่เขลาเบาปัญญา ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามหาบุรุษมาอย่างไงเห็นไหมในการปรากฏของพระองค์ท่านบางครั้งบางคราว ปรากฏเพื่อมาทรมาน ในเหตุการณ์นั้นๆไม่ได้สะทกสะท้านไม่ได้หวาดผวาไม่ได้กริ่งเกรงเรื่องราวที่จะเกิดกับพระองค์ท่านไม่เกินเจ็ดวัน อธิกรณ์ที่มาโจทย์ขานว่าพระองค์ท่านเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ไม่เลยเจ็ดวันไม่เกินเจ็ดวันเรื่องเกิดกับเราตถาคตอย่าเลยอานนท์อย่าได้ทำความเดือดร้อนที่เจ้าของต้อง ยับยั้งชั่งใจจงตั้งอกตั้งใจตั้งจิตตั้งใจดูความเป็นจริงของสัตว์สังขารดูความสิ้นความเสื่อมดูความ สมปรารถนาไม่สมปรารถนาของสัตว์ของบุคคลล้วนแล้วแต่อยู่ประสบพบเห็นสิ่งเหล่านั้นเหมือนกันพอๆกันเท่าๆกัน เพียงแต่บางคนจะอยู่ในฐานะของ อะไร อยู่ในฐานะของชนชั้นกรรมาชีพก็เป็นกรรมกรเต็มตัวจากนั้นก็เป็นผู้ควบคุมงานเป็นผู้ดำเนินงานผู้คุมงานจนทั้งกลายเป็น นายช่างใหญ่นั่นพัฒนาการไปเรื่อยความชำนาญก็อยู่ที่ผู้ที่อยากอยากจับกัง พื้นพื้นของการวงจรของการงานคือจับกังไม่ได้ มีความวิเศษวิโสไม่ได้มีความ เก่งกล้าสามารถจากไหนได้รับการฝึกฝนอบรม นั่นแหละก็ ความศึกษาความอบรมเป็นวิทยาการที่สมาทานมานั้นเป็นของวิเศษศักดิ์สิทธิ์ของวิเศษวิโสของดีงามทั้งหลายส่วนดีงามทั้งหลาย เป็นเรื่องดีงามแต่ ความดีความงามจะเข้ามาถึงจิตถึงใจตรงที่ว่ามีเครื่องกั้นก็คืออะไรคือ ความชำนาญของข้าศึกศัตรูต่อความดีงาม เรียกว่าความไม่ดีความไม่ดีมันก็ทำหน้าที่ของมันเรียกว่าอธรรม ไม่ใช่ว่าธรรมะจะทำหน้าที่อธรรมมันก็ทำหน้าที่ไม่มีเวลาพักผ่อนหลับนอนเหมือนกัน เปิดสวิตช์กดสวิตช์เครื่องดันดันเข้าทำงานเข้า เป็นได้ทุกอย่างสำหรับเขาอยากจะให้เป็นก็คือสมความ ถึงความรู้ความฉลาดปราดเปรื่องจากผู้ โปรแกรมให้มัน ตัวมันเองแค่วัตถุไม่มีทางเป็นขึ้นมาได้มีพระพุทธเจ้ามาขอเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะ ทำหน้าที่สอน เรื่องนั้นเรื่องนั้นให้เกิดความอาถรรพ์ นั่นแหละลักษณะเป็นได้ฐานเอิดอาถรรพ์ได้แล้วก็ไม่สอนปล่อยไปแล้วก็เกิดความระสำสายอ่อนแอลงไปได้เพราะอะไร เพราะถือครองสมบัติอยู่เต็มที่พระเจ้าของเป็นผู้มีสมบัติ ทั้งโภคยสมบัติทั้งธรรมสมบัติ ผลสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนหาความบริสุทธิ์ได้ ฉันมีความสมบัติอย่างนี้มีศีลสมาบัติ มีวัตถุซึ่งเป็นนั้นเป็นนั้นเอาไปอวดไปอ้างไปแลกเปลี่ยนในขณะที่ แผดเผาอยู่บนเชิงตะกอน ไม่มีใครไปฟังใครจนกว่านั้นหมดธุระ จึงได้ควานหาตามหาตามหาสิ่งที่มาเป็นอย่างนั้นนั่นนะเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ในการ ทำต่างๆต่างกรรมต่างวาระ แต่ไม่เคยเหือดไปจากกายวาจาจิตดวงนี้จิตดวงนี้หยุดประสบพบเห็นอาการเหล่านี้คืออารมณ์เหล่านี้ ดีดี ก็ดีไปถ้าร้ายก็ร้ายไป มันทั้งมีทั้งดีทั้งร้าย เวลามันดีก็ดีใจหายเวลาจะชั่วก็ชั่ว จนน่าละอายเพราะอะไรเพราะมันชั่วจนหมดสติปัญญาหมดวิชาความรู้ที่จะมาเป็นเบรกเป็นสิ่งห้ามปราม ไปถลายไปถลำไปจนทั้งกลายเป็นความสุดโต่งปนั้นพระธรรมท่านก็ไม่ทอดธุระท่านก็มี จังหวะจะโคนถอยเข้าถอยออก รอจังหวะนั้นจังหวะนี้ ความเหมาะสมที่จะเบลงเพลงยุทธก็คือความปราบปราม ปราบปรามด้วยคำว่ายุทธหัตถี ลักษณะหลักการที่เป็นอยู่กับเราเวลานี้ ทุกคนมีเหมือนกัน ไม่ได้มีใครเหลื่อมล้ำต่ำสูงว่ามีข้อยกเว้นไม่มี ทุกคนจะต้องเจอเจอสิ่งเหล่านี้ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราปรารถนามันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้มันน่าจะ มีอะไรของมันอยู่อันนี้มันเกะกะเป็นเป็นอย่างนั้นเอ๊ะไม่ใช่นะ นั่นแหละลักษณะของความจริงอย่างหนึ่ง เนี่ยวันนี้ถึงวันเบื้องต้นที่ว่าอ้างถึงวันศีล วันศีลมันก็เป็นวันของวันวันคืนเดือนปีมันก็ไม่ได้เคยมาตัดรอนเพิ่มพูนใคร แต่เราอ้างถึงคำว่าวันศีลที่ อาการของชาวพุทธ พร้อมเพรียงมาตามฤดูกาลมาตามจังหวะมาตามเหตุการณ์คราวนี้ก็คือ แรมสิบห้าค่ำก็มาทำบุญทำทานรักษาศีลศีลอาจารวัตรที่เราเคยรักษาก็รักษาตามปกติ ไม่ใช่ว่าปั๊มปั๊มปะเป๋อสะเทือนน้ำสะเทือนบกอันนั้นเป็นเรื่องของเด็กเครื่องหลอกเด็ก ศีลเป็นเรื่องดอกเด็กเดี๋ยวก็สมาทานเดี๋ยวก็สมาทานจนกระทั่งตายไปกับคำสมาทานก็ไม่ดีขึ้นมาเพราะการสมาทาน มันจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ ความประพฤติความปฏิบัติ ไม่เลือกเพศเลือกวัยอยากดีมีจนฐานะแต่ฐานะไม่ได้เลือกความเหมาะพอดีที่จะรู้ รับสั่งออกไปให้รู้ความรู้ ความรู้ความฉลาดที่ของท่าน เรียกว่า บำเพ็ญแบบวงกว้างก็คือพระราชา จากนั้นก็ข้าบดีบำเพ็ญมารักษามาจนทั้งกลายเป็นถึงรุ่นของพวกเรา อาบเงินอาบทองชุบเงินชุบทอง ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องดีของดีเอาของดีๆมา ใช้งาน ประเภทหนึ่ง น่าจะเป็นใช้งานผิดประเภทมากกว่าก็คือ อย่างที่เห็นนั่นแหละ ว่าที่มาก่อร่างสร้างตัวมาได้ขนาดนั้น ไม่ใช่น้อยพอมาปีปัญหามาปั๊บก็ร้าวฉานแตกระสนระสาย คนในก็ยิ่งพูดอย่างคนนึงก็มาพูดอย่างใส่ไฟกันละครั้นี้อันนั้นถ้าเป็นนั้นเป็นนี้รู้หมด น่าจะทำนั้นก่อนน่าจะทำนี้ก่อนรู้หมดนั่นแหละเพียงแต่ว่ารู้ความรู้แล้วมันไม่ได้ ทำให้ความจริงให้ปรากฏความจริงก็คือความจริงความรู้คือความรู้ความหลงคือความหลงเหมือนกัน มันไม่รู้คือความหลงแต่มันก็มีสิทธิ์ยั้งได้เพราะอะไรเพราะองค์ประกอบของเขามันได้ออกแบบอย่างนั้น พูดวันนี้ก็เป็นวันศีลที่ว่านะพรุ่งนี้ก็จะอยู่วัดอีกวันหนึ่ง มะรืนก็เดินทางไป จาริก ทางไกลที่ชมพูทวีป ประเทศอินเดียไปอินเดีย ที่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่า เป็นความลำบากว่าที่จะไปต่างถิ่นแล้วก็ลำบาก ไม่พร้อม ก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ถึงขนาดนั้นก็ไม่ใช่ว่าเป็นจะเป็นความพร้อม เพราะสัตว์เพราะบุคคลไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน ตัวเลือกความเลือกมันจะเลือกอย่างนั้นแหละจะเลือกทั้งกว่าจะถึงเศษเลือก พวกเราเน่ะประเภทเศษเด่นของการเลือกเศษเลือกหรือมาตกให้พวกเรา ลักษณะความ สิ่งที่เราอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ได้กระโดดมาจากก้อนเมฆก้อนไหนความดีความชั่วมันมีปัจจัยคืบคลานเข้ามา กระแส กระแสที่ ข้าง เราน่าจะเป็นอย่างนั้นไหมน่าจะเป็นอย่างนี้ไหม มีแต่เรื่องได้เรื่องเสียเรื่องรักเรื่องชังนี่เรื่องเรื่องความละโมบโลภมาก เรื่องความเป็นจริงของ ธรรมะและอธรรมนั้นละเอียดละออเกินกว่าที่จะมาพร่ำมาพูดเล่นเพราะอะไรเพราะชีวิตของคน สิบหายล่มจมไปแล้วเนี่ยพันท้าย ในท้ายพันท้ายผู้ดูแลเจ้านายอันนี้เหมือนกันล่ะผู้ดูแลผู้ทำหน้าที่ยิ่งสูงส่งยิ่งสูงศักดิ์ยิ่งมี โอกาสที่จะมีเบียดมีภัยก็จะมี การประคบประหงมการ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนั่นแหละเป็นคุณสมบัติลักษณะอาการหนึ่งของมนุษย์ มนุษย์มีคุณลักษณะคุณสมบัติ ต่อไปอยากใช้ บริการจาก เอ ไอ นั่นแหละลักษณะของความเป็นจริงของเทคโนโลยีแต่มันที่สุดมันไม่สามารถที่จะมา ยัดเยียดเอาบาปเอาบุญให้ใครเอาความฉลาดความโง่ให้ใคร มันอยู่ที่บุคคลอยู่ที่คนคนนั้นจะสมทานวิชาโง่เขลาเบาปัญญาหรือจะสมทานวิชาคุณงามความดีมาเพื่อการชำระชะล้างธุลีออกจากใจ โลภความโกรธเป็นธุลีกองใหญ่ๆคือโลภโกรธหลงแต่ปัญหามันอยู่ที่กองโลภกองโกรธ วัตถุสิ่งของชิ้นเดียวทำเป็นให้เกิด ความเบื่อหน่ายเพราะอะไรเพราะ ไม่ได้ดังใจยึดติดที่สิ่งที่จะเป็นไปพอมันไม่เป็นไปก็เลย ตัดรอนนั่นลักษณะของคน ละพร
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้